โดนอีกรายมุกวรนิษฐ์เจอโรคจิตเสนอเงิน5หลักขอซื้อชั้นในใส่แล้วกับขน 12 เส้น เป็นเรื่องที่มีให้เห็นตลอดเวลาสำหรับดารานักแสดงที่ต้องเจอกับโรคจิตก่อกวน รวมถึงนางเอกสาวมุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์หลังโพสต์ภาพอวดโมเมนต์ในวันพักผ่อนชิลๆที่สาวมุกกำลังนั่งโชว์เรียวขาสวยๆโดยมีหลายคนเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่วายดันเจอโรคจิตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์คุกคามทางเพศด้วยการติดต่อขอซื้อขนลับรวมไปถึงชุดชั้นในที่ใส่แล้วและอื่นๆพร้อมเสนอราคาให้เสร็จสรรพโดยระบุรายละเอียดว่าผมขออนุญาตชี้แจงความประสงค์ดังต่อไปนี้ครับ 1. ผมขอซื้อเสื้อชั้นในที่คุณใส่ในตอนนี้ราคา 3,000 บาท 2. ผมขอซื้อกางเกงชั้นในที่คุณใส่ตอนนี้ราคา 5,000 บาท 3. ผมขอซื้อเส้นขนที่อวัยวะเพศของคุณจำนวน 12 เส้น เส้นละ 1,000 บาท โดยขอเป็นเส้นที่ยาวที่สุดครับบรรจุภัณฑ์ส่งมาตามที่อยู่ไปรษณีย์หรือเคอรี่ถ้าคุณตกลงผมจะโอนเงินมัดจำให้คุณ 10,000 บาทส่วนค่าตอบแทนคงเหลือ 10,000 บาทจะโอนให้เมื่อของมาถึงตามที่อยู่ที่ได้แจ้งครับรบกวนขอหมายเลขบัญชีสะดวกธนาคารกสิกรไทยหรือไม่ครับรบกวนขอความชัดเจนด้วยครับบอกอีกว่าพร้อมจะโอนเงินให้ทันทีซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีศิลปินดาราและนักแสดงสาวชื่อดังหลายคนที่โดนลักษณะนี้มาแล้วอาทิหมิวสิรินพัฒน์ไดไดอาน่าสายป่านอภิญญาแก้มบุ๋มปรียาดาและมีการเข้าแจ้งความแล้วแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่หมดไปสักทีบนโลกออนไลน์